ไม่เอาด้วยเซอร์จิมปัดคุยดิวแอนโทนีพร้อมมีเงื่อนไข สวัสดีแฟนๆปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับณตอนนี้ถ้าพูดถึงดีลขาออกที่ค่อนข้างจะน่าสนใจที่สุดก็คือดีลของทางอันโตนีครับที่ไปเล่นอยู่กับเรอัลเบติสซึ่งโดยฟอร์มที่ดีของเขาณตอนนี้เขามีโอกาสครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะปล่อยตัวเขาได้ราคาที่สูงและก็น่าจะสูงที่สุดในบรรดาทั้งหมดครับ แต่ก็มีกระแสข่าวล่าสุดแจ้งมาว่าณตอนนี้ครับแมนยูไนเต็ดได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอของทางเรอัลเบติสที่ต้องการจะขยายสัญญายืมตัวของทางแอนโทนีออกไปครับพวกเขานั้นต้องการที่จะยืมตัวแอนโทนีต่อในฤดูกาลที่ 2 ว่ากันว่าหลังจากเซอร์จิมครับได้รับทราบถึงข้อเสนอดังกล่าวเขาก็ได้ปฏิเสธไปในทันทีและแสดงจุดยืนชัดเจนว่าอนาคตของแข้งบราซิลรายนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องย้ายไปแบบถาวรเท่านั้นซึ่งเอาจริงๆตั้งแต่ย้ายมาจากทางอาแจกครับอันโตนีที่มาด้วยราคาค่าตัวถึง86ล้านปอนด์หรือว่า100ล้านยูโรนั้นได้ขึ้นมากลายเป็นนักเตะที่แพงอันดับที่2ในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยครับซึ่งโดยฟอร์มที่ไม่ดีก่อนที่จะออกไปนั้นก็ต้องบอกว่าไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเพราะว่านักเตะวัย 25 ปีคนนี้ครับไม่สามารถโชว์ผลงานได้ดีเทียบเท่ากับตอนนี้หรือว่าก่อนหน้าที่จะย้ายมาครับพร้อมกับที่กุนซือใหม่อย่างอโมริมก็ไม่สามารถใช้งานนักเตะคนนี้ได้ครับและก็ต้องปล่อยยืมตัวไปในช่วงมกราคมที่ผ่านมาก่อนที่เขาเนี่ยจะไปทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีมเบติสของมานูเอลเปเยกินีครับซึ่งด้วยเหตุผลนี้เองนั่นแหละครับที่ทำให้ทางเบติสติดต่อหาแมนยูไนเต็ดเพื่อที่จะขอยืมตัวต่ออีกหนึ่งฤดูกาลและก็จะมีเงื่อนไขซื้อขาดภายหลัง แต่ตามรายงานจาก Daily Mail ครับระบุว่าเซอร์จิมนั้นปฏิเสธไปในทันทีเนื่องจากพวกเขาครับแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าต้องการปล่อยตัวไปแบบถาวรเท่านั้นในซัมเมอร์นี้และก็ยังแจ้งต่อทุกทีมครับที่สนใจนักเตะรายนี้ว่าถ้าอยากได้แล้วก็ต้องซื้อขาดเท่านั้น ซึ่งโดยณปัจจุบันครับฟอร์มของอันโตนีนั้นดูจะเข้าที่เข้าทางและก็เข้าตาหลายๆทีมไม่ว่าจะเป็นทั้งแอตเลติโกมาดริดที่มีข่าวว่ากำลังสนใจในตัวนักเตะอยู่ไม่น้อยด้วย ซึ่งณตอนนี้ทางฝั่งของเบติสครับพวกเขานั้นกำลังต่อสู้เพื่อคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าและถ้าหากทำได้เนี่ยมีโอกาสสูงครับที่จะพิจารณาซื้อขาดเนื่องจากจะได้เงินงบประมาณตรงนั้นมาเสริมทีมแต่ด้วยความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุดครับต่อทางเวียร์เรอัล 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ทำให้พวกเขานั้นตามอันดับ 4 อย่างทางบิลเบาอยู่ถึง 9 คะแนน และณตอนนี้เองสถานการณ์ก็ยังไม่แน่นอนด้วย ซึ่งกุนซืออย่างเปเยกินี่เองครับก็ยอมรับว่าเขาประทับใจในสิ่งที่ได้เห็นจากอันโตนีและรู้สึกว่าแข้งรายนี้เนี่ยแสดงให้เขาเห็นว่าทำไมยูไนเต็ดถึงจ่ายเงินมหาศาลขนาดนั้นในการซื้อตัวเขามาครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้สุดท้ายครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเชื่อว่ายังไงแล้วอันโตนี่จะต้องย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดแน่นอนและไปดูกันครับว่าเราจะได้รายได้จากนักเตะคนนี้กลับมาเท่าไหร่ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างเห็นด้วยหรือไม่ในการปล่อยตัวนักเตะลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไว้ครับและขอฝากกดไลค์กดติดตามวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันทุกวัน